أفلا يتدبرون القرآن ولو كان من عند غير الله لوجدوا فيه اختلافا كثيرا.
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งในรายการตัฟซีรฺ อิบนิ กะษีรฺนะครับพี่น้องครับวันนี้เราขึ้นอายะใหม่นะครับอายะที่หนึ่งร้อยยี่สิบสอง นะครับกับหนึ่งร้อยยี่สิบสามนะอิหม่ามอิบนุกะซีรยกมาทีสองอายะเลยนะครับแล้วก็อธิบายไปอ้าวเรามาเริ่มอ่านกันเลยครับอะอูซุบิลลาฮิมินัชชัยฏอนิรรจีมยาบะนีอิสรออีลอัซกุรูนิอ์มะติยัลลตีอันอัมตุอะลัยกุมวะอันนีฟัฎลตุกุมอะลัลอาลามีนวัตตะกูยะมันลาตัจซีนัฟซุนอันนัฟซินชัยอะวะลายุกบัลุมินฮาอัดลุวะลา ยันวะลาตันฟะอุฮาชะฟาอะตุวะลาฮุมยุนศรูน นะครับอ้าวมาดูความหมายนะครับแบบแบบอะไรแบบสรุปสรุปก่อนอัลลอฮ์บอกว่าอะไรยาบานีอิสรออีลอัลลอฮ์เรียกไงเรียกบานีอิสรออีล เป็นอะไรเป็นกลุ่มที่มีคำเรียกจากอัลลอฮ์นี่อยู่ในกุรอานเยอะมากพี่น้อง นะครับยาบานีอิสรออีลเนี่ยแปลว่าอะไรยาบานีอิสรออีลบานีนี่แปลว่าลูกหลาน นะครับหรือวงวานแปลวงวานวงวานแปลว่าแปลว่าลูกหลานนั่นแหละ นะ อิสรออีลอิสรออีลเป็นชื่อนะ นะครับอิสรออีลเป็นชื่อคน ชื่อใคร ชื่อนบียะกูบอะลัยฮิสสลาม นะครับนะมีอีกชื่อหนึ่งว่าอะไรว่าอิสรออีลนะครับยาบานีอิสรออีลเมื่อเรียกว่าโอ้ลูกหลานของอิสรออีลเอ๋ยก็คืออะไรลูกหลานของนบียะกูบว่ามีใครมาลูกนบียะกูบที่เรารู้จักนบียูซุฟ แล้วก็หลังจากนั้นเรื่อยมานะครับเป็นไงนบีเกือบทั้งหมด นะส่วนใหญ่เป็นไงบานีอิสรออีล นะให้เราเข้าใจเลยนะเรารู้ไว้ก่อนเลยนะนบีเกือบทั้งหมดนบียะกูบนบีอายูบนบีมูซานบีอีซา ส่วนใหญ่เลยเป็นไงเป็นบานีอิสรออีลทั้งหมด นะเป็นไงเป็นลูกพี่ลูกน้องกับอาหรับเขาเรียกนะเพราะว่าอะไรนบีอิบรอฮีมนี่มีภรรยาสองคน นะครับคนแรก นะ ก็เป็นแม่ของอะไรของนบีอิสฮาก แต่นบีอิสฮากนี่เกิดที่หลังไงนบีอิสมาอีล นะครับนบีอิสมาอีลกับนบีอิสฮากนี่เป็นอะไรเป็นพี่น้องกัน เสร็จแล้วนบีอิสฮากมีลูกเป็นนบี ชื่ออะไรยะกูบนี่แหละนบียะกูบ แล้วก็และนบีหลังจากนั้นก็จะมาทางสาย ลูกหลานของนบียะกูบทั้งหมดเพื่อบานีอิสราเอลทั้งหมดรวมถึงไอ้นบีมูซาด้วยนบีมูซานบีอีซาทั้งหมด นะครับส่วนฝั่งคันนี้ล่ะลูกนบีอิสมาอีลได้เป็นนบีไหมไม่ได้เป็นครับ นะแต่ก็มีเชื้อสายต่อไปเรื่อยๆจนมาสุดท้ายเป็นอะไรนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิอัลลอฮ์โยกกลับมาฝั่งคันนี้นะเพราะฉะนั้นเขาถึงบอกว่าอะไรเป็นลูกของอา นะถือว่าเป็นอะไรเป็นลูกพี่ลูกน้องกันจำไว้นะครับว่าบานีอิสราเอลกับอาหรับนี่เขาลูกพี่ลูกน้องกันนะ นะเพราะฉะนั้นหน้าตาก็จะคล้ายกันนะครับแต่พูดคนละภาษานะครับภาษาอาหรับก็ลูกหลานอาหรับพูดลูกหลานนบีอิสมาอีลพูดอะไรพูดอาหรับ นะครับส่วนอะไร ส่วนลูกหลานของนบีอิสฮากนบียะกูบก็พูดไปพูดภาษาอิบรียะ หรือภาษาฮิบรูที่เขาเรียกกัน นะครับให้เราได้เข้าใจก่อนนะเพราะฉะนั้นเราอย่าไปด่าเราอย่าไปอุลามะถึงห้ามด่าห้ามสาปแช่งอะไรอิสราเอล นะครับรวมถึงไอ้บานีอิสราเอลเพราะว่าทั้งหมดส่วนใหญ่นะไม่ใช่คนเลวนะ นะเป็นนบีก็เยอะแยะนะ นะครับแต่เป็นพวกสุดโต่งถามว่ามีไหมมี นะเพราะฉะนั้นอัลลอฮ์ถึงเรียกอะไรอัลลอฮ์ก็ให้เกียรติกับบานีอิสราเอลมากมายพี่น้องนะครับกล่าวไว้ในอัลกุรอานหลายๆที่หลายๆอายะห์นะครับรวมทั้งอายะนี้ด้วยบอกว่าอะไรยาบานีอิสราเอลอัซกุรู เนียมะตีอัลลตีและ โอ้บรรดาลูกหลานของอิสราเอลเอ๋ยจงรำลึกถึง นะครับความโปรดปรานของเรา อัลลตีอันอัมตุอะลัยกุมที่เรานั้นได้ให้ความโปรดปรานแก่พวกเจ้า วันนีฟัดลตุกุมอะลัลอาลามีนและเรานั้นได้ยกย่องพวกเจ้า เหนือ เหนือกลุ่มอื่นบนโลกนี้แสดงว่าอัลลอฮ์เนี่ยให้เกียรติบันิอิสรออีลมาก นะเป็นเผ่าพันธุ์ที่อัลลอฮ์เนี่ยให้ความโปรดปรานอย่างมากมายจริงๆนะครับถ้าเราเราศึกษาให้ดีเราอ่านอัลกุรอานโดยเฉพาะอย่างยิ่งในซูเราะตุลบะเกาะเราะห์นี่แหละ นะครับมีหลายอายะห์หลายหลายตอนเลยที่อะไรที่บอกว่าอัลลอฮ์นั้นทรงไงทรงให้เนี่ยมัดกับบันิอิสรออีลเนี่ยเหนือกลุ่มอื่นมากมายเราก็ได้อ่านผ่านมาแล้วถ้าพี่น้องจำได้ นะครับนะถ้าพี่น้องจำได้เราได้อ่านผ่านมาเยอะแยะแล้วนะให้พวกเขามีอาหารที่อะไรไม่ต้องดิ้นรนไม่ต้องหา นะครับเช้ามามีอะไรมีนกมาวิ่งเข้ามาในบ้านเลยจับกินเอ้าอยากกินกินนะครับมีมันวัสซัลวามีอะไรมีน้ำค้างนะครับที่มันมีความหวาน นะครับส่งมาให้นะจะเดินทางกลางทะเลทรายอัลลอฮ์ให้มีเมฆมาคุม นะไม่ให้ร้อน หิวน้ำให้ให้มีหินมาแล้วก็ให้นบีเนี่ยแค่อะไรนะ เอาไม้เนี่ยไปตีที่หินอยากกินน้ำเมื่อไรบอกเอาไม้เนี่ยไปตีที่หินจะมีน้ำไหลออกมาจากหินนั่น นะนี่ความสะดวกสบายเนี่ยอัลเลาะห์ให้กับบันิอิสราเอลแต่พวกเขาก็เป็นชนที่อะไรดื้อ นะครับส่วนหนึ่งก็ดื้อดึงนะส่วนหนึ่งหนักกว่านั้นไม่พอใจนบีฆ่าเลยนี่คือบันิอิสราเอล นะครับและอัลเลาะห์ก็บอกว่าอะไรว่าอันนี้ฟัตตอลตุกุมอะลัลอาลามีนและเรานั้นได้ยกย่องพวกท่านให้ความประเสริฐกับพวกท่านนั้นเหนือกว่านะครับ กลุ่มอื่นบนโลกนี้ แล้วบอกว่าไงวัตตะกูเยามันลาตุจซีนัฟซุนอันนัฟซินชัยอาและจงเกรงกลัวต่อวันหนึ่งคือวันกิยามะห์ซึ่งไงลาตุจซีนัฟลาตจซีนัฟซุนอันนัฟซินชัยอาซึ่งไงชีวิตหนึ่งไม่สามารถที่จะไปตอบแทนอีกชีวิตหนึ่งไหนก็คือจะไปช่วยใครก็ไม่ได้ วันที่เกิดเวลาวันกิยามวันกิยามะห์มันเกิดขึ้นเนี่ยตัวใครตัวมัน นะในสุเราะห์อื่นเราอาจจะเคยได้ยินที่บอกว่าเยามายะฟิรุลมารูมินอาคีวันที่พี่น้องนี่วิ่งหนีกัน นะ ว่าอุมมิฮีวะบานีอ้าววิ่งหนีออกจากพี่น้องวิ่งหนีออกจากพ่อแม่วิ่งหนีลูกถามว่าวิ่งหนีทำไมอ่ะนะครับนักมุฟัสซิรีนนักตัฟซีรกุรอานบอกว่ากลัวว่าคนเหล่านั้นน่ะจะมาขอความดีของตัวเอง นะหนีนี่ไม่อยากจะเจอจริงๆเลยนะไม่อยากจะเจอพ่อไม่อยากจะเจอแม่ไม่อยากเจอใครทั้งนั้นแหละเพราะว่าเจอคนรู้จักกลัวเขาจะเพราะว่ากลัวว่าความดีของตัวเองเนี่ยมันไม่พอ นะถึงวันกิยามะห์แล้วเนี่ย นะกิยามะห์มันเกิดต้องไปยืนต่อหน้าอัลเลาะห์แล้วกลัวว่าความดีที่มีอยู่เนี่ย ไอ้ที่มีอยู่เหมือนกับคนสตังค์ไม่ไม่พอใช้ไม่รู้ว่าจะพอใช้หรือเปล่ากลัวมันจะไม่พอถ้าไปเจอคนรู้จักเดี๋ยวเขามายืมทำไงล่ะก็พยายามวิ่งหลบอยู่นะครับพยายามไม่อยากจะเจอใคร นะว่ารอให้ตัวเองรอดก่อนเดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับนี่คืออะไรนี่คือสิ่งที่จะเกิดขึ้นในวันกิยามะห์ นะครับขอให้เราพึงสังวรไว้เลยว่านี่คือสิ่งที่จะเกิดขึ้นในวันกิยามะห์ยามาลาตะจซีนัฟซุนอันนัฟซินชัยอาวะลายุกบะลุมินฮาอัดลูวะลาตันฟะอุฮาชะฟาอะตุวะลาฮุมยุนซอรูนเป็นวันที่อะไร ไม่มีใครมาช่วยได้ไม่มีใครมาขอไถ่โทษได้แล้วก็ไม่มีใครที่จะมาช่วยให้พ้นภัยได้ นะครับเนี่ยเรากล่าวไว้ในสองอายะนี้นี่มาดูคำอธิบายเพราะว่าถ้าแค่รู้ภาษาอาหรับแล้วก็อ่านเอาตรงนี้แล้วก็เข้าใจยังไงก็ว่าไปตามนั้นเลยอันนี้ผิดละ นะจำไว้เลยว่าอันนี้ผิดแล้วอันนี้พลาดแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเราบางครั้งเนี่ยเรารู้ภาษาอาหรับอย่างนี้แปลตามตัวมันออกมาอย่างนี้แต่เราต้องไปดูคำอธิบายด้วยว่ามันหมายถึงอะไรมันหมายถึงใคร นะครับแบบไหนอ้าวดูนะครับกอตตะกอตตะมันนาซีรฮาซิลอายะฟีซอดริซูเราะห์ ท่านอิหม่ามอิบนุกะซีรบอกว่านะครับอายะที่คล้ายกับอายะเนี่ย นะครับอัลลอฮ์ได้เอามากล่าวไว้แล้วในตอนต้นของซูเราะห์อัลบากอเราะห์วะกัรรอตฮา ฮาฮุนาลิตะกีดวัลฮัสอะลาอิตบาอิรอซูลแต่ที่ต้องเอามาบอกซ้ำตรงนี้ก็เพื่อที่จะเป็นการเน้นย้ำและการเป็นการส่งเสริมให้ให้ปฏิบัติตามท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมซึ่งเป็นนบีที่ ไม่รู้หนังสือ นะครับ ซึ่งพวกเขาอัลลซียะจิดูนะซิฟะตะฮูฟีกุตุบิฮิมวะนะตะฮู วัสมะฮู วะอัมเราะฮู วะอุมมะตะฮูนะ บอกว่าอะไรบอกว่าซึ่งพวกเขาก็คือพวกชาวบานีอิสราเอลเองเนี่ยนะเพราะว่าอัลลอฮ์ขึ้นต้นด้วยยาบานีอิสราเอล นะเรียกบานีอิสราเอลบอกว่านะให้อะไรเน้นว่าบานีอิสราเอลเอ้ยจงอะไรจงรำลึกถึงนะความโปรดปรานที่ฉันได้ให้กับพวกเจ้าแล้วก็จงรู้ว่าสิว่าเจ้าจะต้องปฏิบัติตามนบีมุฮัมมัด นะครับที่อะไรที่เป็นนบีที่ไม่รู้หนังสือเขียนไม่เป็นอ่านไม่ออกนะครับ แต่ลักษณะของท่านนบีนั้นถูกระบุไว้ในคัมภีร์ตอรอตและก็อินญีลนะครับทั้งลักษณะทั้งชื่อ นะครับเสร็จแล้ว นะ ยะซารุฮุมมินกิตมานิฮาซาแล้วก็เตือน ว่าบันิอิสราเอลเมื่อจริงๆแล้วเนี่ยมันถูกถูกมันถูกระบุไว้แล้วนะครับในคัมภีร์ของพวกเจ้าพวกเจ้าเองก็อย่าอย่าได้ปิดบังเลย อ่าบอกว่าบอกบันิอิสราเอลว่าอะไรอย่าปิดบังนะครับอย่าปกปิดนะครับข้อความต่างๆที่ที่กล่าวถึงนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมในคัมภีร์ของพวกเจ้า นะครับย้ำให้ให้ชาวอิสราเอลรู้เพราะฉะนั้นจึงมีอะไรซอฮาบะห์บางส่วนนี่เป็นยิวนะพี่น้อง เป็นยิวมาก่อนแต่เมื่อเมื่อมาเจออัลกุรอานแล้วก็รู้แล้วก็อีมานเขาก็เลย อีมานต่ออะไรต่อเตารอตต่ออินญีลนะครับที่ว่าถูกประทานลงมาให้กับ บรรพบุรุษของพวกเขามาก่อนหน้านี้แล้วนะครับเพราะว่ายุคของนบีมุฮัมมัดกับยุคของไอ้นบีอีซาเนี่ยห่างกันนี่ประมาณเจ็ดร้อยปีแล้วซึ่งอะไรเป็นไปไม่ได้นะครับว่าอะไรคนที่มีชีวิตอยู่ตอนอัลลอฮ์ประทานอินญีลเนี่ยจะอยู่มาถึง ยุคที่ได้อัลลอฮ์ประทานอัลกุรอานแต่อะไรแต่มันคือคัมภีร์ที่นะครับปู่ย่าตายายเขาได้มานะครับแล้วเมื่อมาเจอนบีมุฮัมมัดเขาอีหม่านเลยชนเหล่านี้แหละเป็นกลุ่มชนที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ชมเชยเอาไว้นะครับนะอัลลอฮ์ได้ชมเชยชื่นชมพวกนี้เอาไว้นะครับส่วนนะครับต่อไปอีกจะมีคำอธิบายว่ายังไงอินชาอัลลอฮ์พบกันใหม่ในตอนต่อไปครับสำหรับวันนี้จากลากันโดยเวลาเพียงเท่านี้ครับวะบิลลาฮิตอฟิกวัลฮิดายะฮ์วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
أفلا يتدبرون القرآن ولو كان من عند غير الله لوجدوا فيه اختلافا كثيرا.